สวัสดีมิตรรักแฟน Jujutsu Kaisen Phantom Parade ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็ตามจัดไปตามกระแสบ้างนะสำหรับทางด้านของตัวละครใหม่นะฟุชิงโร่โทจินะอันนี้ก็ <laughs> แต่เอาจริงเนี่ยฮามากอันนี้ฮามา 2-3 วันแล้วตั้งแต่มันเปิดมานะก็คือแบบมันเขียนเป็นคาโมะฟุชิงโร่ถ้าเขียนว่าเป็นแบบ เอานั่นแหละ <laughs> เอาไปว่าแม่งเอาจริงนะคนละตระกูลเลยตระกูลคาโมะกับตระกูลที่โทจิอยู่เนี่ยมันคนละตระกูลกันนะที่จริงโทจิมันต้องเป็น เซงอิงโทจิหรือว่าโทจิฟุชิงโร่หรือว่าฟุชิงโร่โทจิอะไรสักอย่างประมาณนี้แต่ว่าไม่ใช่คาโมะนะคาโมะนี่คือมันคนละตระกูลกันคาโมะเนี่ยเป็นตระกูลที่ใช้เลือดในการใช้วิชานะอย่างพวก เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวใช้เลือดอ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะ ตัว อยู่ไหนวะตัวใช้เลือด เห็นแล้วแม่งฮาว่ะนี่เอาจริง ไหนว่าตัวใช้เลือดตัวใช้เลือดผมมีไหมนี่คาโมะอันนี้มันจะเป็นตระกูลของคาโมะอันนี้ที่ใช้เลือดในการ ใช้สายเวทเป็นเลือดซะส่วนใหญ่นะอันนี้คือแบบแปลผิดแบบผิดหนักมากแล้วก็อย่างคือเนี่ยตรงเนี้ยเป็นคาโมะฟุชิงโร่ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่ากดมาตรงเนี้ยเป็นทางด้านของโทจิฟุชิงโร่ทำไมถึงไม่เอาให้มันเป็นอันเดียวกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วอีกอันหนึ่งนะ นักล่าพ่อมด <laughs> อันนี้ก็ฮาเหมือนกันนะนักล่าพ่อมดนะฉายานะที่จริงมันต้องเป็นนักล่าผู้ใช้คุณไสยหรือนักล่าผู้ใช้ไสยเวทหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้นะแต่ว่านั่นแหละนะ <laughs> ทางตัวเกมเอามาอย่างนี้ก็แล้วแต่ละกันนะแต่ว่าเขาเรียกว่าโทจิแล้วกันนะง่ายง่ายสุดนะเรียกเซนอิงโทจิหรือว่าโทจิฟุชิงโร่ก็ได้นี่อ่ะโอเคมาเดี๋ยว รอบนี้มันมีแค่ตัวละครอย่างเดียวไม่มีการ์ดในตู้มาด้วยนะนี้ก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเพิ่ม rate ของตัวละครหน่อยอย่างน้อยมันไม่ไปแย่งกับการ์ดนะแล้วก็มีทางด้านของกิจกรรมใหม่ทางด้านของตีบอสอันนี้ เป็น EX12 เหมือนกันแล้วเป็นพี่น้อง2คู่นี้ด้วยแล้วก็มี quest เขาเรียกอะไรนะเป็นฉายาลับนะมีฉายาลับเพิ่มขึ้นมา1อันอันใหม่นะแล้วก็มีอันเก่า1อันใครที่ยังไม่ทำนะอันนี้เดี๋ยวคลิปอันนี้เดี๋ยวเอาไว้วันอาทิตย์ละกันเดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงนะเพราะว่าผมยังตีเก็บอันนี้ไม่หมดนะ นี่ผมยังตีมาถึงแค่อันนี้อยู่เพราะว่า stamina ไม่พอนะเอาไปใช้อย่างอื่นหมดแล้วเรียบร้อยนี่อ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มก่อนเดี๋ยวสุ่มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปดู skill ของโทจิด้วยว่าเป็นไงแต่ว่าก่อนมาสุ่มตู้โทจิเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ตู้อื่นก่อนนะก็มีตั๋วตู้อื่นอีก ผมเติมตั๋วตู้อื่นเนี่ยมาอีกประมาณ 10-20 ใบนะก็เดี๋ยวมาจัดนี้ก่อนนี้อ่ะอันนี้เป็น มันมีอยู่17ใบเดี๋ยวขอ tier 1ไป7ครั้งก่อนแล้วก็เดี๋ยว10ครั้งหนึ่งแล้วกัน เอา ใหม่เอาใหม่ อันนี้โอเคไปเมื่อกี้กดผิดน่าจะกดผิด มา เดี๋ยวขอกดไปเลยนะทีละหนึ่งปั๊บกดข้ามไปเลย กดข้ามไปเลยเราขอแบบเดิมแล้วกันถ้าเป็นตู้ม่วงอ่ะอันนี้เป็นสีม่วงถ้าเป็นสีม่วงดูถ้าเป็นสีฟ้าเรากดข้าม เอาจริงมันก็ไม่ใช่ทริคอะไรหรอกนะเพราะว่าบางรอบเนี่ยก็ไม่เห็นจะได้เลยนะ แต่ว่าอ่ะ เผื่อฟุก เห็นไหมเกลือ ไปต่อ ได้อะไร อันนี้สีฟ้าโอเคข้ามไปเห็นไหมสีฟ้าเมื่อกี้กับสีม่วง เหมือนกันพอๆกันเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆอ่ะไปต่อปึ๊บอ่ะเกลืออันนี้ใบสุดท้ายของรอบ1ใบ เกลือเหมือนกันมาถัดไปเป็น10ใบจัดไปเลยตู้นี้10ใบ ขอหน่อยโกโจซ้ำก็ได้อ่ะเป็นตู้ม่วง มัดแบ็กแฟตไหมไม่แบ็กแฟตใส่เวทธรรมดา เอาจริงไอ้โกโจตอน หน้าตู้อ่ะผมเคยได้แค่ครั้งเดียวนะอันนี้ได้เมม หน้าตู้ไหมขอเมมหน้าตู้หน่อยก็ดี จำไม่ได้เหมือนกันว่าตู้นี้เราได้เมมหน้าตู้หรือยังนะน่าจะยังนะอันนี้ได้แต่โกโจใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เมม ถ้าเมมหน้าตู้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะสวยอยู่ หน้าตู้หน้าตู้โอเค อ่ะถือว่าคุ้มได้เมมหน้าตู้ ถือว่าตู้นี้เราได้ครบแล้วครบทุกอันแล้วแล้วก็เวลากิจกรรมเนี่ยเหลืออีก16วันเดี๋ยวผมสุ่มวันละครั้งไปเรื่อยแล้วกันแล้วก็ถ้า ตอนท้ายๆเนี่ยถ้าอยากจะเอาจริงๆนะเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มเอาการันตีโกโจเพื่อเอาไปขัดหนึ่งแล้วกันอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนนั้นมา เป็นตู้ของเกโทอันนี้มีอยู่21ใบสุ่ม1ไป1ครั้งก่อน ไปไม่ได้อะไรอันนี้แล้วก็ สุ่ม10ไป อันนี้ก็น่าจะเกลือนะไม่น่ามีอะไรไป10ครั้ง โอ้โหอันนี้ก็น่าจะเกลือ ได้ SSR เฮ้ย เอาว่ะ เกโทซ้ำ สวย ทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรนะเอ้ย SR 2อันด้วย มากิป่ะมากิโอเค เซนอิงมากิอ้าวแล้วได้การ์ดอีกใบหนึ่งโอ้โหน้ำหนึ่งใจเดียวครบแล้วอ่ะดิ น้ำหนึ่งใจเดียวครบแล้วแล้วก็มากิเป็นขาด5พอดีแล้วก็เกโทโอเคถือว่าสวย มากิมาแล้วนะมากิมาแล้วเกโทมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโทจิควรจะมาได้แล้วนะ โอเคจัดไป อันนี้หนึ่งครั้งต่อวันก่อนโอเคอันนี้ไม่ได้อะไร มาแล้วก็ผมมีตั๋วอยู่34เดี๋ยวเอาจัดไปก่อนทีละหนึ่งก่อน4ใบ อันนี้ไม่น่าจะได้อะไร สุ่มกาชา 1,400 กว่าครั้งแล้วไปต่อเอ้ยอันนี้ อ้าว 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 อ้าวแบบนี้ก็จบคลิปปะดิ ใช่ไหมแบบนี้ก็จบคลิปปะดิโอ้โห อะไรครับเนี่ยอันนี้สุ่มไปนี่นะ2ตั๋วนะ <laughs> เฮ้ย ไอ้สุ่มไป3อ่ะสุ่มไป3ครั้งโทจิมาแล้วอันนี้ปิดคลิปได้เลยปะ ขอปิดคลิปได้เลยแม่นี้ เฮ้ยตึงอยู่นะตึงอยู่อ่ะอันนี้เหลืออยู่32ใบเดี๋ยวเราสุ่มทีละ1ครั้งแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะผมว่าผมไม่น่าจะต้องสุ่ม ใช้เดี๋ยวผมขอดองเพชรเลยแล้วกันเฮ้ยไม่หนุกเลยว่ะโอ้คลิปวันนี้ไม่หนุกเลยอันนี้อ่ะมี32เดี๋ยวขอทีละ1แล้วกันไปเรื่อย ลุ้นๆกันอันนี้ ทีไป โป๊ะเขาให้ โอ้วันนี้ผู้ชมเสียดายเลยคลิปไม่สนุกอะ อันนี้เดี๋ยวกดข้ามไปก่อนแล้วก็อันนี้กดข้ามไปอีกทีหนึ่ง กดข้ามไปปุ๊บ โอ้โหเนี่ยผมเอามาเนี่ยมัน 75,000 พอดีนะเพชรอะเพชรมีอยู่ 75,000 แล้วก็มีอันนี้อีก30กว่าใบนะรวมๆเนี่ยมันได้การันตีชัวร์ๆแต่ว่านั่นแหละได้แล้วก็ถือว่าพอเนาะอันนี้ <laughs> เพราะว่าตัวละครเนี่ยต่อให้ผมทำตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะมันขาดทรัพยากรค่อนข้างเยอะผมทำค่อนข้างหลายตัวนะตอนนี้อะไปต่ออีก10ใบเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้หมดเลย เผื่อมันจะออกมาซ้ำอีกนะอันนี้เป็น สีม่วงอีก หมัดธรรมดา มาเฮ้ยอันนี้ถือว่าดีสุดตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มานะ <laughs> ดีสุดเลยนะในบรรดาทุกตู้เนี่ยไม่มีตู้ไหนเลยที่ผมสุ่มแล้วมันได้อย่างนี้อันนี้เมมกับตัวละครอย่างละหนึ่งนะ ไม่มีตู้ไหนเลยที่ผมได้แบบนี้นะ 2-3 ครั้งเนี่ยไม่มีเลยถือว่าเป็นตั๋วฟรีนะนี้เพราะว่าตั๋วฟรีมันแจก10ใบเนาะ ก็ถือว่าโอเคอะอย่างน้อยเราได้ดองหน่อยนะ นั่นไงกระเด็นไปซะ <laughs> แล้วมีคนคอมเมนต์บอกเลยนะผมไปโพสต์ในกลุ่มใช่ไหมว่าคืนนี้เตรียมจัดดักนะของตู้ตัวละครโทจินะแล้วก็มีคนเม้นต์มาว่าเนี่ยกระเด็นไปซะเนี่ยอินุมากิมานะก็มาจริงๆนะสมคำปรารถนาจริงๆ แต่ว่าอินุมากิผมขัด5ไปแล้วเด็ มากิเมื่อกี้ก็ได้ไปขัด5นี่เมมอะไร ความจำส่วนลึกก็ไม่ได้อันนี้เท่าไหร่มาจับอีก10ใบ สีม่วงอีกตู้ม่วง หมัดอันนี้หมัดสายเวทแบ็กแฟตป่ะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันว่าหมัดสายเวทหรือเปล่านะแต่เป็นแบ็กแฟตอยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้เมมต้องลุ้นตัวละครอย่างเดียวอะเมม ไม่มีอันไหนใหม่เลยเมมเราน่าจะมีแทบครบแล้วของตู้ปกติอ่ะ อันนี้เป็นขั้น4โอเคอ่ะ10ใบสุดท้ายไป10ใบสุดท้ายเอ้ยสีม่วงเอ้ยตู้ม่วง3อันเลยว่ะ นี่หมัดสายเวทแบ็กแฟตโอเค2รอบติดเลยอะ โทจิต้องลุ้นตัวละครอย่างเดียวนะ โอ้โหเมม2อัน โอ้โหโคตรเกลือ พอได้โทจิปุ๊บนี่หลุดเลทกระจุยเลยอะ เมม2อันได้อะไร เมมของกายภาพก็ได้นะเมมอันที่มันเป็นมากิกับอันนึงที่ตีกับฮานามิอยู่อะเมมอันนั้นน่าจะดีอยู่ ผมน่าจะขาดอยู่2ใบมั้ง โอเคอย่างน้อย2ใบนี้ก็ได้ใช้อยู่นะ อันยังพอได้ใช้อะเป็นขาด4ทั้งคู่ อ่ะโอเคอ่ะถือว่า ได้จากใบฟรีนะนี่คือครั้งแรกเลยนะที่แบบได้จากใบฟรีนะบอกก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวอีก16วัน3ตู้เดี๋ยวผมสุ่มวันละ1ไปเรื่อยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยววันท้ายๆเนี่ย ตู้โทจิเนี่ยอาจจะไม่เอาการันตีนะเพราะว่า มันขาดเยอะแต่ว่าถ้าเป็นตู้ของเกโทกับโกโจเนี่ย มันขายประมาณครึ่งหนึ่ง อาจจะพอมีสิทธิ์ที่ผมจะเอาอยู่ถ้าเป็นการันตีนะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าจะเป็นไงนะนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill โทจิคร่าวๆกันก่อนนะของตัวละครมานะนี่เป็นเลเวล10นะ skill 1นะฟาดฟันสั่งลาสร้างความเสียหายระยะประชิดให้กับศัตรูนะ 299.8% ของกายภาพรวม2ครั้ง skill นี้จะลดต้านคีของเป้าหมาย 22.6% ให้กับศัตรู3 turn เอาจริงอันเนี้ยผมไม่ค่อยเข้าใจอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่า skill พลังตัวละครเนี่ยอันนี้คือเลเวล10นะทำไมมันถึงไม่เป็น300เป๊ะทำไมอันเนี้ยไม่เป็น22เป๊ะหรือว่า23ไปเลย มันน่าจะดีกว่านะดีกว่าแบบมาเป็นจุดๆอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วมันค่อนข้างขัดหูขัดตามากนะนี่อ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของ skill 2นะฟาดฟัน สร้างความเสียหายระยะประชิดเท่ากับ492เอ้ย496.2%ของกายภาพรวม3ครั้ง skill นี้จะเพิกเฉยต่อ buff ลดความเสียหายของคู่ต่อสู้ ถ้าศัตรูเนี่ยมี buff ลดความเสียหายอยู่เนี่ย skill นี้มันจะไม่สน buff นั้นนะนี้อ่ะต่อให้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่สนนะนี้ค่อนข้างดีมากนะ แต่ว่า3 skill แรกโทจิเนี่ยมันเป็น skill เดี่ยวหมดเลยมี ulti เนี่ยที่เป็น skill หมู่นะแล้วก็ข้อดีของโทจิเนี่ยก็คือมี คำสาปสวรรค์ใช่ไหมคำสาปสวรรค์ด้านกายภาพเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครมันจะเป็นสายเวทศูนย์นะแล้วก็พวกสายเวทสูงสุดเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลย ตัวละครมันไม่ต้องใช้สายเวทในการใช้ skill คือเราสามารถใช้ skill ไหนก็ได้ตามแล้วแต่สถานการณ์ของเรานะว่าจะใช้อันไหนอะ แล้วก็ skill 3นะ อุปกรณ์สายเวทระดับพิเศษหอกสวรรค์ผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้ว่าหอกสวรรค์อะไรนะแต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นหอกสวรรค์นี่แหละแต่ว่า ไม่น่าจะใช่ มันไม่น่าจะชื่อว่าหอกสวรรค์กับ นั่นแหละผมจำชื่อเต็มมันผมจำชื่อแท้ไม่ได้เลยอ่ะ skill ก็คือเพิ่ม ความเสียหายเบรก 255.7% ให้กับตัวเอง1ครั้ง แล้วก็ลบล้างการป้องกันโจมตีของคู่ต่อสู้ และ buff ล่าสุดที่ศัตรูได้ มันบอกว่าจะลบ buff ของศัตรู แต่ว่ามันจะเอา buff ล่าสุดก่อนนะ buff ล่าสุดก่อน ถ้าสมมติศัตรู buff ล่าสุดเนี่ยมันจะลบอันนั้นก่อน แล้วก็ถ้าไม่มี buff ล่าสุดมันก็จะเอา buff ที่ก่อนหน้านั้นอีกทีนึงอะไรประมาณนี้อ่ะ สร้างความเสียหายระยะประชิดเท่ากับ 195.6% ของกายภาพรวม2ครั้งนั่นเองนะนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็น skill ที่ไว้ เบรกเกราะบอสให้ได้ไวที่สุดประมาณนี้เป็น skill ที่ตีเกราะได้เยอะอันนี้อ่ะแต่ว่า skill damage ค่อนข้างน้อยหน่อยนะ 195% แต่ว่าโอกาสเบรกเพิ่มโอกาสเบรกเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนี้อ่ะแล้วก็ทางด้านของ ulti นะไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยอันนี้เป็น skill ตอนสู้กับโกโจ ตอนภาคย้อนอดีต เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของโทจินั่นแหละอันนี้อ่ะ ลบล้างการป้องกันการโจมตีทั้งหมดของศัตรูและลบ buff ที่สามารถลบได้1รายการออกจากพวกมันนะล่าสุดเหมือนกันอันนี้คือ buff ล่าสุดเหมือนกันที่จะลบออกนะแล้วก็ถ้า buff ล่าสุดไม่มีก็เอา buff ก่อนหน้านี้อีกทีนึงอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็สร้างความเสียหายระยะไกลให้กับศัตรูทั้งหมด 1,599.4% ของกายภาพนะ อันนี้ก็เห็นและขัดใจมากนะทำไมไม่เป็น 1,600ไปเลยก็ไม่แน่ใจนี้อ่ะแล้วก็ skill ประสานนะทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมประสานเนี่ยพลังกายภาพเพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 3 turn แล้วก็สร้างความเสียหายระยะไกลให้กับศัตรูทั้งหมด 128%ของกายภาพนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรไว้เล่นกับสายกายภาพได้นี่อ่ะ โทจิ skill ติดตัวของโทจิเนี่ยนี่ดีกว่า skill อัตโนมัติ เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยโทจิพลังกายภาพเพิ่มขึ้น 50%แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 3.5%ในทุก turn และลดความเสียหายที่ได้รับ 15%ให้กับตัวเองอ่ะอันนี้น่าจะมีผลถาวรนะไม่แน่น่าจะใช่อ่ะแล้วก็มีโอกาส 20%ที่จะหลบการโจมตีที่เป็น skill เป้าเดี่ยวของคู่ต่อสู้อันนี้อ่ะแล้วก็จะไม่รับเอฟเฟกของการโจมตีโดนแน่นอนของเป้าหมายไอ้พวก skill อาณาเขตประมาณเนี้ย skill อาณาเขตเนี่ยปกติมันจะโจมตีโดน 100%ใช่ไหมแต่ว่าโทจิเนี่ยมันไม่มีสายเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่โดน 100% มันมีโอกาสหลบได้ประมาณนี้นะ ในอนิเมะล่าสุดเนี่ยในอนิเมะจูสึภาคล่าสุดเนี่ยชิบูย่าเนี่ยมันยังไม่มีเปิดเผยแต่ว่าเดี๋ยวภาคจราจรภาคถัดไปเนี่ยมันจะมีเปิดเผยนะว่าเนี่ยไอ้พวกตัวละครที่แบบว่าไม่มีสายเวทเนี่ยมันไม่โดน skill อาณาเขตเข้าเป้า 100% เหมือนประมาณว่าถ้าอยู่ในอาณาเขตเนี่ยถ้าสมมติโทจิ อยู่นอกสายตาของอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งมันก็มองไม่เห็นนะแล้วมันก็จับสัมผัสเราไม่ได้ประมาณเนี้ยอ่ะ แล้วก็ เมื่อผู้เล่นทำการโจมตี critical จะมีโอกาส 50%ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการโจมตีโดนแน่นอน1 turn นั่นเองนะก็ตีโดน 100% 1 turn นะไอ้พวกตัวละครที่เป็น skill หลบหลีกอ่ะน่าจะโดน 100% อยู่อันนี้อ่ะแล้วก็ passive อีกอันหนึ่งของตัวละครนะเมื่อตัวละครเนี่ยทำการโจมตีติด critical จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนี่ย 15% เป็นเวลา3 turn นี่คือแบบพิเศษนะแล้วก็ เมื่อทำการโจมตีติด critical ถ้าเราอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยมันจะเพิ่มอีก 25% ของกายภาพให้ตัวเอง3 turn อันนี้เอฟเฟกของกายภาพพิเศษ 15% จะถูกลบออกเอฟเฟกของกายภาพ พิเศษจะไม่สามารถซ้อนทับได้ เดี๋ยวนะ ก็คือถ้าสมมุติเราอยู่ในสถานะอันนี้ก่อนนะสถานะบนสุดก่อนปุ๊บแล้วเราตีติดคีมันจะลบ 15% นี้ออกแล้วก็เพิ่มเป็น 25% แทนลบ 15 ออกนะไม่ใช่ว่าซ้อนทับเป็น 40 อันนี้อ่ะแล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยได้แค่ stack เดียวก็คือ 25% ถ้าซ้อนทับได้น่าจะขี้โกงเกินไปนะนี่อ่ะแล้วก็ อันเนี้ยมันเป็น skill อัตโนมัติใช่ไหมแล้วก็มี skill passive ตัวละครนะตัวละครนี้มันจะไม่มีการฟื้นฟูสายเวทและ skill ที่ไม่ใช้สายเวท และ skill ที่ใช้พลังสายเวทเอาเป็นว่าตัวละครมันไม่มีสายเวทเลยเอาประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องสนใจอะไรมาก มาแล้วก็ แนวทางการเล่นของโทจิเนี่ยการ์ดที่ดีที่สุดนะก็คือเป็นการ์ดใบนี้พี่น้องใจตรงกันที่ผมบอกนะว่าถ้าได้การ์ดใบเนี้ยซ้ำมาค่อนข้างดีแต่ว่าอันนี้ผมเป็นขั้น4เดี๋ยวผมค่อยอัดเป็นขั้น5ก็ได้ไม่เป็นไรนี้อ่ะ เอฟเฟกของการ์ดไปเนี่ยก็คือเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะเพิ่มพลังกายภาพเนี่ย 85% 1 ครั้งใน 1 turn มันคือการ์ดกายภาพ ที่ดีที่สุดเหมือนกับมุราสกิมุราสกิเนี่ยคือการ์ด ตีสายเวทที่ดีที่สุดอ่ะส่วนการ์ดใบเนี่ยคือการ์ดตีกายภาพที่ดีที่สุดแล้วก็เอฟเฟกขัด1นะ เอฟเฟกขัด1เมื่อเราโจมตีติดคีเนี่ยมันจะฟื้นฟู เกจ ulti 200 หน่วยอันเนี้ยถือว่าค่อนข้างดีมากโทจิเนี่ยถ้าใช้ skill 1เรื่อยๆเนี่ย มันจะมีโอกาสติดคีค่อนข้างถี่และทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ค่อนข้างไวพอสมควร เมมันเนี่ยถ้ายังไม่ได้ขัด3มันจะเป็น80อยู่แล้วก็ถ้าขัด3เนี่ยมันจะเป็น85แล้วอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากอันนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องใช้เวลาในการปั้นตัวละครอีกสักพักหนึ่งนะก่อนที่จะทำการรีวิวได้นะแล้วก็ตอนเนี้ย โกโจ นักเรียนพร้อมรีวิวแล้ว <laughs> ก็คือพร้อมรีวิวแล้วเดี๋ยวเลเวลมันไขแค่3เลเวลนะแล้วก็เกรดตัวละครเนี่ยมันเป็นเกรด11แล้วตอนเนี้ยคือตันแล้วแล้วก็เลเวล skill เนี่ยเป็น8 8 8แล้วก็10แล้วอันนี้ถือว่าค่อนข้างเต็มแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเกรดโทเนี่ย เกรดโทเดี๋ยวตอนที่รีวิวเนี่ยน่าจะไม่ได้แบบ full ขนาดนั้นเพราะว่า skill เนี่ยมันน่าจะอัพได้ไม่สุดนะแล้วก็ โทจิเหมือนกันโทจิผมว่าก็น่าจะอัพได้ไม่สุดเพราะว่าหินอัพอันเนี้ยไม่พอนะ หินที่เป็นหินลุงอ่ะ หินลุงมันไม่พอนะเนี่ยผมมีแค่อันเดียว เหลือแค่อันเดียวไปลงกับโกโจหมดแล้วแล้วก็ไปลงกับพวกตัวละคร support อย่างเนี้ยโมโมะขั้น10แล้วก็ยากะขั้น10แล้วอันนี้ก็ถือว่าไปลงกับพวกนั้นค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็น่าจะไม่พอในการใช้อันนี้อ่ะก็ต้องขออภัยด้วยน่าจะ รีวิวช้าอีกนิดนึงของตัวละครบางตัวนะก็เดี๋ยวเอาเป็นโกโจ นักเรียนก่อนโกโจนักเรียนน่าจะไวสุดก่อนนี้อ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ข้างซ้าย playlist ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม